นายกเทศมนตรีคนใหม่ของนครนิวยอร์กได้ออกมาเรียกร้องแสดงความเป็นห่วงต่อคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะคะที่เผชิญกับปัญหาการก่ออาชญากรรมเพราะว่าเกลียดชังโดยต้องการให้ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวคำขอโทษแทนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มักจะโทษว่าโควิด -19 มาจากคนจีนค่ะ
I would like to begin by announcing some important developments in our war against the Chinese virus. I will be invoking the Defense Production Act.
อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวในหลายๆโอกาสในช่วงที่อยู่ในตำแหน่งนะคะเวลาพูดถึงไวรัสโควิด -19 โดยกล่าวโทษว่า มาจากประเทศจีนและมักจะเรียกว่าไชน่าไวรัส วลีนี้กลายเป็นเรื่องที่นายกเทศมนตรีคนใหม่ของนิวยอร์กออกมาเรียกร้องคำขอโทษจากประธานาธิบดีโจไบเดน เอริก อดัมส์นายกเทศมนตรีของนครนิวยอร์ก เรียกร้องให้โจไบเดนกล่าวขอโทษต่อคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ไปเรียกเชื้อโควิดว่าไวรัสจีนหรือไชน่าไวรัส และคำพูดอื่นๆที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวไว้ อดัมส์ย้ำในการแถลงข่าวว่าประธานาธิบดีไบเดนควรจะยืนขึ้นและบอกว่าในฐานะตัวแทนของคนอเมริกัน เราขอโทษต่อชุมชนคนจีนอดัมส์บอกว่าจะส่งจดหมายอย่างเป็นทางการไปยังไบเดนด้วยและย้ำว่าจะไม่ยอมให้คนที่ทำหน้าที่ในทำเนียบขาวโจมตีคนในประเทศนี้ ทำเนียบขาวยังไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบกลับในเรื่องนี้นะคะขณะที่พรรคเดโมแครตกล่าวโทษว่าเป็นเพราะทรัมป์ที่ไปจุดกระแสให้เกลียดชังคนเอเชียโดยพูดอยู่เสมอว่าโควิดเกิดจากคนจีน ก่อนหน้านี้ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าการใช้ภาษาของทรัมป์สร้างบรรยากาศให้เกิดการกีดกันสีผิวและความเกลียดชัง มีรายงานว่าในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2564 อาชญากรรมเพราะเกลียดชังคนเอเชียสูงขึ้นถึง 189% ทั่วสหรัฐ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะขณะที่นิวยอร์กเมืองเดียว การก่ออาชญากรรมสูงขึ้นถึง 262% ค่ะ